ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่บ้านหัวเลยนะคะ
หัวฝาย
หัวฝายที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปชมสวน
แตงโม
แตงโมนะคะ ติดตามมาเลยค่ะ
นั่งเดี๋ยวมึงหงายท้อง
ไป
ได้เอดากูแก ทำเมียมันตกเลย
ตามมาเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ มาดูแปลงแตงโมนะคะ
พอตาอะไรเงี้ย เท่าไรจะคนอยู่เหนียว
นี่ก็ได้มาชมสวนแตงโมนะคะ ที่อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อันนี้อยู่บ้านอยู่ที่ไหนนะคะ
บ้านหัวฝายตำบลหัวฝายครับ
ปลูกแตงโมเยอะไหมคะ
นี่นี่เป็นรุ่นที่สองครับนี่
รุ่นที่สองใช่ไหมคะ
เออรุ่นแรกยังไม่เจอนี่ลูกมันจะไม่ค่อยดกแต่
อ๋อ
รุ่นแรกจะใช้ธรรมดา แต่ใช้ยาในตลาดทั่วไปอืมแต่รุ่นนี้รู้สึกว่าดก
อืม อืมมันมันจะเยอะมากขึ้นกว่าเก่าเนาะแบบว่าพอปลูกลูกมันก็จะโต
ครับเยอะ มันจะติดลูกเร็วครับ
อืม
ครับหลังจากใช้อดีมันจะติดลูกเร็ว
อืม
ผลใหญ่ผลผลจะเริ่มใหญ่ขึ้น
ลูกลูกมันก็จะโตขึ้นผิวมันก็จะสวย
ครับ ผิวสวย
อืม อันนี้คือลูกแตงโมนี่นะเนาะ
ครับ
อืม อันนี้ปลูกทั้งหมดเยอะไหมคะ
ประมาณห้าไร่ครับ
ประมาณห้าไร่
ก็มีอย่างอื่น
อืม
อย่างอื่นด้วยก็มีข้าวโพดด้านหลัง
อ๋อกำลังปลูกข้าวโพดไปด้วย
ส่วนมากแล้วใช้นี่แล้วก็จะไปใช้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ปุ๋ยสารเคมีแล้วก็ไม่ใช้เลยไม่มันจะไล่แมลงได้เลยนะ
อ่าไล่แมลงลดต้นทุน
ในตรงนี้ ครับลดต้นทุนด้วยนะครับ
ครับครับและ
ไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลยใช้ตัวนี้
และ
ครับใช้ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
พอพอหันมาใช้ตัวนี้ปุ๊บ มีความคิดเห็นว่าเป็นยังไง
ดีขึ้นครับ
อ๋อดีขึ้น
อืมสภาพสภาพดินมันก็ดีขึ้น
อ่าครับ
นะครับ
อืม
ครับครับ
ต้นพืชรู้สึกว่าจะแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ
อ่าครับ
มันมีภูมิต้านทานเยอะ
และและและผลผลิต
อืม
ผลผลิตยังไม่รู้ครับตอนนี้รู้สึกว่าลูกจะดกขึ้น
ดก อ่า
ครับ
ลูกดกขึ้นกว่าเดิม
เห็นความแตกต่างมันเถอะ
อืมลูกจะ
เออ
เห็นความแตกต่างครับ
ดกขึ้น แต่ก่อนลูกจะไม่ดกแบบนี้นะ
อ่
อืม
เออ
ลูกจะไม่ดกจะมองไม่ค่อยเห็นแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะดกขึ้น
า อ่าครับครับ
อืม
ขนาดลูกเล็กยังก็ยังเห็นเลย
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ก็มีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับ
แล้วแล้วนอกจากแตงโมแล้วเราเอาไปใช้กับอะไรครับ
อืม
มีมีผักกับมันสำปะหลังครับ
อ๋อครับ
อืม
และข้าวโพดก็ยังใช้อยู่เลยครับตอนนี้
อ๋อใช้อยู่
อ๋อข้าวโพดก็
ครับ
แต่ตอนนี้กำลังจะให้ผลใช่ไหม
ใช้เนาะ
ครับผม
แต่ความ งอกงามหรือความเขียวทนทานอะไรอย่างนี้เป็นไง
ทนครับงามทน
อ๋องามทนเขียว
อืม
อืมครับ
เนาะ อ่าเขียวธรรมชาติ
ครับผม
มีแมลงมีอะไรมารบกวนบ้างไหมคะ
ครับครับ
ไม่มีครับไม่มีครับอืมไม่มีแมลงครับไม่มี
อืม
อืม
รับประกันได้
ก่อนหน้าที่เรายังไม่ได้ใช้คือมีแมลง
ครับต้องใช้ยาฆ่าแมลงเยอะกว่าเดิมครับ
อ่า
อืม
เพราะ
แต่จังใช้
อาดีนี่ไปเนาะ
พอใช้อาดีอาดีลงไปก็รู้สึกว่าแมลงจะหายไปเลยนะครับ
อ่าครับครับ
อืม
ไล่แมลงได้
ครับ ของเราไม่ฆ่าแต่ไล่
ครับ
ไม่
ไม่ฆ่าแต่ไล่ครับอืม
ไม่ให้ไม่ให้
อืม
มันไม่มีสารเคมีนะครับ
เข้าใกล้เออ ครับครับครับ
แมงอะไรก็ไม่มารบกวนเนาะแมง
ครับผม
แมงตาทองอะไรนะแมงที่
แต่มันกันอย่างเดียวไม่ได้ครับเห็นเราที่เราเห็นอยู่เนี่ยเอาไว้ไล่กานะครับ
อืมค่ะ
ไม่ใช่แมลงนะครับ
ไล่ไล่แมลงแต่ไม่
ไล่กา
เดี๋ยว
ไล่กาวันนึง
ครับ
เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นสวนผสมนะคะ
<laughs> เออมีส่วนผสม
เป็นสวนผสม
แล้วกับมันสำปะหลังได้ใช้ไหมครับ
ใช้ครับใช้
อ๋อใช้
อืมใช้
ใช้ใช้ทุกแปลงหรือว่าใช้เป็นบางแปลง
เกือบ มันไม่ใช่ทุกแปลงครับแต่ว่า
อืม
แปลงที่มันโตแล้วมันใช้ไม่ได้เพราะว่าเพิ่งเจอครับ
อ๋อ เออเพิ่งอ๋อเรา
อ๋อเพิ่ง
เพิ่ง
มาเจอ
เจอ
นึกออกมาครับก็จะใช้ตอนเล็ก
ทีหลัง เรียกเรียกว่าเจอไม้งามเมื่อยามขวานบิน
ๆครับมันฉีดไม่ได้แล้วมันสูงอืม
ครับ
เออยังความเห็นไม่ได้เพราะมันสูง
จะพาไปดูแปลงที่ใช้นะครับมัน
เออ
ค่ะ
เป็นอย่างไรนะครับ
ครับ เราก็จะเห็นความ
ค่ะ
ครับมันเห็นความแตกต่างนะครับ
แตกต่างใช่ไหม ครับครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนแปลงแล้วก็แปลงที่ไม่ใช้เนี่ยมันมันจะมีไม่มีให้ดูอ่ะ
เออครับครับ
อืม
แต่มันมันมีแต่พาไปดูมันก็อยู่ไกลนะครับ
เออ อ๋อมันไกลมันไกลไป
อืม อยู่มันไกลอันนี้ก็คือเป็นไร่สวนผสมเนาะ
วันนี้
ครับนี่ส่วน
วันนี้
เป็นสวน
ผสม
เราก็มาชมแตงโมกัน
ผสม อันนี้ก็ไปดูแตงโม
ที่บ้านอะไรนะหัวฝาย
บ้านหัวฝายครับ
บ้านหัวฝาย
อำเภอแคนดง
ตำบลหัวฝายกิ่งอำเภอแคนดง
กิ่งอำเภอแคนดงบุรีรัมย์เนาะ
ครับ ครับผม
ครับครับครับ
อืม
วันนี้เราก็ จากทีมงานของ DrGon Sukkasem
ครับผม
ค่ะ
บริษัทกรวันฟาร์ม
อืม
ก็มาติดตามผลงานเนาะ
ครับผม
จากการที่ลูกค้าเราใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง
ใช้
ครับครับครับ
ครับ
ว่าเป็นยังไง
อืม
ครับใช้ดีครับ
นี่มันเป็นยังไงมั่ง ด้าน ข้างหลังเคยใช้บ้างไหมปลูกอะไรมั่งคะ
มามามาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อย
อ่าเร็วเข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาสิ มา
เอาช่วยกันยืนยันหน่อย
เออเป็นไงใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับป้าที่
โอ้งามมากเลยค่ะ
ที่ที่บ้านปลูกอะไรนะคะ
ที่บ้านปลูก พริก
ปลูกพริกผักผักสวนครัวอะไรทุกอย่างเนาะ
ค่ะ เนาะ
ยางพาราก็ปลูกใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ ปลูกปลูก
อ๋อใช้ยางพาราป้านี้นะคะปลูกอะไรบ้างคะ
ปลูก ตัวนี้
ปลูกทุกอย่างพริกมะเขือ
เขาบอกอะไรตอนนี้ก็ได้
พริกมะเขือ
มะเขือข้าวโพด
อ๋อปลูกข้าวโพดกันด้วยอ่าพี่คนปลูก
ไอ้ปลูกพริกกับมะละกอค่ะ
อ๋อพริกกับมะละกอเป็นไงบ้างคะผลผลิต
<laughs> ผลผลิตดก
อ๋อดูได้ดีเนาะนี่นะคะพี่ปลูกอะไรคะ
พริกกับมะเขือจ้ะ
อ๋อพริกกับมะเขือเป็นส่วนผสมเนาะที่บ้านก็ปลูกใช้กันใช้ตัว
จ้ะ
RD สองห้าห้าหนึ่ง
จ้ะ
ค่ะไม่มีสารเคมีอันนี้
ปลาได้ถอดติมเลย
พี่พี่พี่ชายหนุ่มๆทั้งหลายคะที่บ้านอ่าปลูกอะไรมั่งล่ะคะขอนิดนึงค่ะ
โอ้ย โอ้
ใช่แล้วคนนี้ดีกว่า
หืม
ที่ที่บ้านปลูกอะไรมั่งคะลุง
อ๋อปลูกต้นหม่อน
ปลูกอ๋อลุงปลูกต้นหม่อนเนาะมาดึงดึงไม้ปลูกต้นหม่อน
เว้าเล่าบ่ว่า
ที่บ้านแล้วเป็นยังไงบ้างคะปลูกต้นหม่อนแล้ว
ก็ มันต้นใหญ่ก็ตัดทิ้งแล้วก็เอา RD สองห้าหนึ่งเนี่ยฉีด
อืม
ก็ปรากฏว่าออกดอก
อืม
ออกผลเต็มเลย
ไม่มีไม่มีแมลงไม่มีอะไรมารบกวนนะคะ
ไม่มีไม่ ไม่มีแมลงไม่มีอะไร
อ๋อ
ฉีดแค่สองสองครั้งเอง
อ๋อฉีดแค่สองครั้ง เห็นผลเลยใช่ไหมคะ
เห็นผล
อ๋อไม่ต้องไปปิดปากปิดจมูกเลยไม่มีอืม
ไม่ต้องเอาเผลอๆผสมน้ำอาบยังได้เลย
ถึงถึงว่าได้หล่อขนาดนี้ไงขนาดพี่เขาดูซิเนี่ยห้าสิบจะหกสิบแล้วเนี่ยยังขนาดนี้เลยอ่ะ ยังได้หล่อขนาดนี้เลย ลุงล่ะคะที่บ้านปลูกอะไรคะ
ไม่ได้ปลูกนะ
ปลูกไหม
ไม่ได้ปลูก
ปลูก เดี๋ยวไปชมสวน ไปชมแตงโมกันนะคะ ตอนนี้กำลังดูแตงโมกันนะคะ ลูกแตงโม
ตาตามันตรง
กินได้ใช่ไหม
บ่กันผลมันบ่มีนั่นมันน้อยรีบลงนั่น
ป่านนี้ดูแตงโม
เลยกากามีปัญหากับกาตอนนี้ แจ็คเทสอะไรกับกา
แตงโมอันนี้ได้ได้กี่ กี่เดือนนะคะ แตงโม
เกือบสองเดือนแล้วครับนี่
อ๋อเกือบสองเดือนแล้ว
ปกติก็สามเดือนก็ออกได้แล้ว
อืม พอเจอผลิตภัณฑ์โปรตีนอะมิโน RD สองห้าห้าหนึ่งแล้ว
ดกนี่ครับดกดก
ดกเลย
ครับดกแต่ยังลูกยังไม่โตต้องรอรอ
รออีกอีกอีก
กำลังแต่งตัวอยู่
กำลังแต่งตัวเนาะ อีก
มันมันแรงด้วยครับถ้าแรงได้ขนาดนี้นี่ถือว่าคุณภาพใช้ได้เลย
อันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
กานี่ครับนี่นะกาแล้วครับ
กาจิก
กาจิกแล้วนี่
อ๋อที่ที่ต้องมีตัวไล่เนี่ยนะ
ครับเนี่ย
ไล่มันแรงแต่ไล่มันแรงแต่ไม่ไล่กา
ไล่แมลงแต่ไม่ไล่กา มองคุณแม่ปะ
เออ
อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นปะหน่วยดก
อืม
ก็ได้บอกเด็ดเนี่ยมันดกดี
เออลูกดกมากเลยอ่ะ
ลูกใหญ่ด้วย
เออลูกโตเนาะ
เริ่มโตเริ่มโต
เริ่มโตแล้วเนี่ย อันนี้เชือกฟางนี่ไว้ทำอะไรนะคะ เชือกฟาง
ไล่กาไล่กา
อ๋อ
มันก็คือไงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกาได้ยินเสียงตกใจ
อืม
โอ้ โอ้เชือกฟาง อันนี้คือแบบใหม่นะคะวัฒนกรรมใหม่เราหนูเกิดทีหลังยังไม่เคยเห็นว่าแบบ
เอาหอยดัง
กาแบบนี้
แต่ว่ามันไม่มีบักแตงอย่างเดียวแตงแตงไทยกับมีข้างหลัง บักแตงไทยเลย
ปลูก
แตงไทยแตงไทย
อันนี้คือส่วนผสมมีทุกอย่าง
ครับคือข้าวโพดแตงไทยแตงกวามีหมดอ่ะ ครับ กำลังจะงาม
กำลังติดฝนเลย
เพราะว่าฝนตกเมื่อกี้ถ้าฝนตกเร่งๆเขาดิหน่วยมันหน่วยจะใหญ่แต่ใส่ยามึงเนี่ย ลูกมันจะโตขึ้น
อันนี้เป็นส่วนผสมเนาะปลูกหลากหลาย
แต่ใบแต่ใบมันดีนะ
ใบมันสวย
กำลังติดฝนเลย
แต่ว่ามันแรงมันแรง
มันแรง
นี่ขนาดแรงๆใบยัง
ขนาดแรงเนี่ย
ขนาดแรงยังขนาดนี้เลยอ่ะ ถ้าเดินฝนเจอฝนอีกหน่อยนึงเนาะ
ครับ มันไม่ได้ให้น้ำนะนี่มันตามธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเนาะ
ครับเอาแบบธรรมชาติเลย
เออแบบ
รอฝนอย่างเดียว
แต่ผิวแตงโมสวยมาก
ถ้าถ้าน้ำสมบูรณ์ก็โอ้โหไม่ต้อง
เนี่ยผิวแตงโมยิงสวยเลยค่ะ
ดูแตงไทยครับ แตงไทยนี่ใบดกเลย ดอกก็ดกลูกก็ดก
วางหันก็ไปปลูกเป็นหน่วยเพน
เหรอ
เฮ้ยเนี่ยสิบกิโลที่ผมว่าเนี่ย
สิบกิโล
สิบกิโลเลย
ลูกนึงอะนะแตงโมนะ
ที่ผมเอาไปวัดอ่ะ
เออ
พี่อะ
สิบโล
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 ลูกขนาดเนี่ย
นี่ลูกนี่ลูก
เดี๋ยวโตอีกหน่อยเรา
ไอ้ตรงนี้แหละผมก็ปลูกอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
อืม
นี่มันถึงแรงถึงมัน
มันแรงครับมันแรงแต่ตอนนั้นมันมีสิมีใบใบอ้อยปกใบอ้อยใช่ไหม
อืม อีกหน่อยเราก็มาติดตามผลงานอีก อันนี้คือพอลูกโตอีกหน่อยก็คืออีกประมาณเดือนหนึ่ง
ครับอีกเดือนหนึ่งใช่มาเดี๋ยวผมโทรบอกว่าเราจะกินแตงโมพร้อมเลย
เดือนหน้าเนาะ ลูกหนึ่งก็สิบกว่าโลนี่ก็ถือว่าเนาะสุดยอด เป็นไงได้ได้เนาะลดต้นทุน
ลดต้นทุนลงเยอะครับถ้าใช้นี่
เพราะว่าของเราไม่มีสาร
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะครับ
ใช้ใช้ตัวเดียวเลยใช่ไหม
เคมี
มันไม่มีมันมันต้องไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงด้วยนะ
หรือมี อ๋อหรือมีอย่างอื่น
อืม ครับ
ไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลยใช้ตัวนี้ตัวเดียว
ไม่ไม่ไม่ใช้ตัวเดียวนี่แหละครับ
อ๋ออันนี้เกษตรกรใช้ตัวเดียว
ครับผม
ใช้อาดีตัวเดียว
ครับ
ใช้อาร์ดีตัวเดียว
ไม่มีอย่างอื่นปน
ถ้าเกิดว่าปกติแล้วใช้ตัวอื่นก็จะเป็น
ต้องใช้เยอะนะครับปริมาณเยอะ
อืม
นะครับแป๊บเดียวเราก็ ต้องเปลี่ยนตลอดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน แมลงมันชินกับยาไงต้องเปลี่ยนอยู่
ไม่
ก็
อืม
ตลอดเวลาใช่
ต้องเปลี่ยน
ใช้ตัวนี้ไม่ดูไม่มีแมลงไม่มีอะไรเกาะเลย
ครับไม่มีเลย
ลูกมันก็สวยนะผิวมันเนี่ย
อืม
แล้วมันอันนี้มันจะเป็นไอ้นี่ไงไปเพิ่มออกซิเจนในดิน แล้วแมลงไม่ชอบ
แมลงมันไม่ชอบออกซิเจนมันก็อยู่ไม่ได้
อืม
พอฉีดแล้วปุ๊บเนี่ยมันมันไปเพิ่มออกซิเจนในดิน ทีนี้แมลงมันไม่ชอบออกซิเจนมันชอบอย่างอื่นมันก็ต้องไปใช่ไหม
อืม
อ่าอย่างนั้น
ปลอดภัยกับคนด้วย
ครับ
ชาวเกษตรกร
ฉีด
ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เยอะด้วยนะ
อืม
อืม ไม่ได้ใส่
อืม
นี่อย่างเงี้ยเจ็ดวันฉีดครั้งเจ็ดวันฉีดครั้ง
ใช่เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่ง
เราเราฉีดตอนเย็น แล้วกลางคืนน้ำค้างลงเช้าก็เป็นอาหารพอดี
อืม ใช่
ฉีดช่วงระยะหกโมงอะ
เออ
ตะวันตกดินปั๊บ
อืม ตอนเย็น
ฉีดเลย
ฉีดเลย
แล้วพอน้ำค้างลงพอเช้ามาก็เป็นอาหารพอดี
ครับ
ครับประมาณนั้นเลย
อาทิตย์หนึ่งให้หนึ่งครั้ง ฉีดพ่นหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
ครับผม
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
พูดถึงก็ยังโอเคเนาะ อยู่ที่ดินเดี๋ยวค่อยๆปรับเปลี่ยนเนาะ ดินสภาพดินก็โอเคแล้วขนาดไม่มีฝนยังไม่ตกไม่อะไร
ครับผม
นี่มันมันมันก็จะทนแรงได้ด้วย
ใช่
อืม
ถ้าเราฉีดประจำมันก็จะทนแรง ไปอีก
อืม
พ่อกำลังสวยเลย
ส่วนผสมด้วยมี
อ๋อฉีดข้าวโพดด้วย
มีข้าวโพดครับ
มีข้าวโพดด้วย
อ๋อมีข้าวโพดด้วยเนาะ
มี
นี่เป็นส่วนผสม
ก็จะมี
มีแตงแตงอะไรแตงกวาแตงแตง
มีไทยแตงกวาแล้วก็
แตงไทยแตงกวา
ข้าวโพด
ข้าวโพดแตงโม
ตัวนี้มัน หนอนอันเจาะ
ชินไปแล้ว
ตอนนี้มันเจาะกากิน
อืม
เอาไปให้กา
ส่วนผสม
นี่ขนาดลูกเล็กแดงเลยเนาะ
ใกล้จะแดงแล้วมันไงนี่ไงลูก
เออแดงแล้วลูกเล็กนิดเดียวแดงแล้วอ่ะ
โล่งๆที่แรกมัน
เด็กลูกลูกแรกมัน เขาบอกเอาดอกเขาปิดถิ่มส่วนมาก
เป็นส่วนผสมจริงๆเนาะ
ลูกแรก
อ้อยก็มีเนี่ย อ้อยก็ผูดฉีดเนาะอ้อย
แต่แถวสุพรรณนะลูกแรกแม่งแพงเลยนะ
แตงไทย
มีดแรก
แตงโม ข้าวโพด อื้อหือ
มีแรกแพงได้เยอะแล้ว
หลากหลายจริงๆ
และยาด้วย โอ้แตงโมถ้ายาไม่ถึงไม่ได้กินหรอก
ไม่ได้กินนะใช่
ตัวนี้บ่ใส่ยาครับแปลงนี้มั่นใจได้ว่าบ่ใส่ยา
เงินดูลูกนู้น
ใช้ตัวเดียวเลย RD สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
อยู่
บ่ใส่ยายาฆ่าแมลงนี่สิบ่มีเลย
ถ้าซื้อจากสวนเราไปกินนี่รับรองความปลอดภัย
ไม่มีครับไม่มียา
รับรองความปลอดภัย
ไม่มียาฆ่าแมลงร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมครับครับ
รับรองช้างกินช้างไม่ล้มนะ
<laughs>
ถ้าซื้อที่อื่นนะช้างกินล้มเลยแตงโม
ตราบใดที่เจ้าของสวนยังกินอยู่น่ะแสดงว่าบ่ได้ใส่ยา
อืม
เจ้าของสวนบ่กินแปลว่าใส่ยาหลาย บ่คุณผมแหนเลยครับจับแหนได้สบายแปลงอยู่นี่บ่จงห่วง
เนี่ยลูกเนี้ยแดงแล้วเนี่ยกินได้แล้วเนี่ย
ดูสวย
จะแดงแล้วมั้งนี่แต่ว่า มันยังไม่จัด
มันแล้ว
มันยังไม่จัด ครับมันต้องแดงหมดนี้
เบิ่งขวดมันขวดมันหน่อยมัน
มันตายไปอันตัวไหนตัวไหน ตัวนี้ต้องเบิ่งตัวใดตัวไหน ท่านตายท่าน ตัวไหน
ก็ยืนยืนยันได้ว่าใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
ครับใช้ตัวเดียวครับผม
หนึ่งตัวเดียว
ครับ
ยืนยัน
ยืนยันครับผม
ใช้โปรตีนอะมิโน
ไม่มีโรคแมลงมารบกวน
ครับครับครับ ไม่มีมีมีโรคครับไม่มีแมลงมารบกวน ใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ครับ
ห้าซีซี
ครับ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรเนาะ
ครับผม
อ่าถูกตามอัตราส่วนที่กำหนดไว้
มันลดต้นทุน
ครับผม
ไม่ต้องไปซื้ออะไรอย่างอื่นและมากมาย
ครับอืม ไปไปดูมันสำปะหลังบ่
ค่ะไปดู
อ่าโอเค
สุดท้ายแล้ว
ดูมันสำปะหลังต่อ
อ่าต่อไปเราก็จะไปชม มันสำปะหลังนะครับอ่าติดตามตอนต่อไปครับ
ค่ะอ่าวันนี้ตอนนี้ก็มาติดตามชมมันสำปะหลังต่อนะคะ มันสำปะหลังที่ใช้ โปรตีนอะมิโน RD สองห้าห้าหนึ่งอันนี้คือใช้นะคะ
ใช้ครับใช้
ดูใบ อันนี้ต้นนี้มันมันเท่าไหร่แล้วนั้นเนี่ยกี่กี่ปี
สามเดือนครับนี่
อ๋อต้นสามเดือน
ครับนี่สามเดือนเนี่ย
สามเดือนยังได้ขนาดนี้ดูสังเกต
สามเดือนครับนี่สามเดือนครับ มันสามเดือนนะครับ
มันสามเดือนนะคะ นี่คืออันนี้คือหัวหัวมันสำปะหลัง
หัวจะดกนะครับ หัวดกใหญ่นะครับ
โอ้นี่สามเดือน
ครับนี่สามเดือนครับสามเดือน
โอ้โห
อืม
โคนครับดูโคนใหญ่
จะใหญ่
ครับ
แล้ว หัวจะจะ
หัวจะทีนะครับ
หัวจะที
หัวจะอ้อมเลย
อืม
มีแค่สามเดือนนี่
เนี่ยดูดินแตกอ่ะเดี๋ยวดินดินมัน
ดินแตกเลย
ดินแตก
ดินแตกเลยครับเนี่ยเนี่ยความที่ว่า
อันนี้พ่นแค่ไม่กี่ครั้งเอง
ครับพ่นไม่กี่ครั้งครับเพราะว่าจะพ่นบ่อยไม่ได้มันครับสูงแล้วครับ
โอ้ใบ
ต้นจะสูงแล้วครับ
ใบสมบูรณ์มาก
ใบมันจะออก บานเท่ามันเหลี่ยมเนาะมันเหลี่ยมเลย
ดูความเขียว
มันจะเงาเลยเนาะ
เงาขึ้นเงาเลย
เขียว
แตกยอดนี่
มันเป็นเงา
แตกยอดเนี่ยค่ะยอด
จะพาไปดูตัวที่ไม่ได้ใช้นะครับ
อันนี้คือ
มีให้ดู
คือแปลงนี้ใช้
ครับแต่พาไปอีกแปลงหนึ่งที่ยังไม่ใช้
เดี๋ยวเห็นความแตกต่าง
จะได้เห็นความแตกต่างปลูกพร้อมกันครับวันเดียวกันห่างกันแค่หนึ่งวัน
อันนี้คือพันธุ์อะไรคะเนี่ย
เกษตรครับนี่
อ๋อพันธุ์เกษตร
เศรษฐศาสตร์ แมน
อันนี้คือ
เศรษฐศาสตร์
กี่เมตรเนี่ยสูงสูงกว่าหนูอีกนะคะเนี่ยหนูสูงร้อยหกสิบห้า
สามเดือน
สองเมตรได้ไหม
สองเมตรกว่า
สองเมตร
แม่นนะกินมันเสียวมาจากบ้านโหโน่นโน่นสมบูรณ์
พันธุ์ของ
ที่
เออ
ผมบ่ฮู้ว่ายังล่ะ
ดูใบมันยอดแตกดีงามมากเลยค่ะ
งามครับงาม
สุดยอด ไม่มีแมลง
เสมอเหลื่อม
หัวดก
ครับหัวกระดก
หัวดกโคนใหญ่
หัวดก
สามเดือนครับ
สามเดือน
อันนี้ต้นมันสำปะหลังสามเดือน
ถ้าโคนใหญ่แล้วหัวดก
อืม
อะไรอย่างนู้นโคนเริ่มเลยนะ
อันนี้แปลงนี้ที่ใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ไม่ไม่ได้ใช้
ครับมีอยู่ใกล้ๆนะครับแปลงไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวพาไปดู
ที่ไม่ได้ใช้กันครับ เดี๋ยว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 
เราจะหาต้น
ให้ป๋ามาก่อน
เราคุยดูหัว ตัวนี้
บักเขียบว่านแจรอบสองเลยนี่พวกเจ้าที่ได้กินอีกอยู่ไหม ดกน้ำบักเขียบรอบสองนี่ดก แน่ไปว่ากันอีกละ ทีแล้วมีหัวเบา
ให้ให้ให้เขากล่องนี้ไม่มา เนี่ยสองคนนั้นอ่ะ
มันมัน
บักเขียบ
รอบสองเลยนี่ เดี๋ยวพวกเจ้าที่ได้กินบักเขียบอีกอยู่นี่ รอบสอง รอบแรกไปแล้วรอบแรกเอาไว้เรียนเลย
ยัง
อะไรยังครับเนี่ยแปลงนี้ไม่ได้ใช้นะครับนี่เห็นความแตกต่างนะครับ
ติดกันเยอะ
อืมนี่ไม่ได้ใช้นะครับ
อันนี้ไม่ได้ใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง ของ Dr. Gon Sukkasem นะคะ เนี่ยแปลงดูดูต้นค่ะ
ลองดูแปลงที่ไม่ได้ใช้
ดู
เมื่อกี้แปลง
ดินจะแข็งนะ
มือขุดได้
ดูบ่
ดินจะแข็งขึ้น
เลย
ดินต่างกัน
อืม
เนี่ย
ไม่มีหัว
ไม่เข้าเลย
อ๋อแปลงแปลงที่ใช้ในดินขุดสบายเลยใช่ไหมมือใช้มือ
เอาใช้มือขุดสบาย
สบายเลย
ขุดไปนิดเดียวเจอหัว
มาแค่นี้
อันนี้ไม่มีหัว
อันนี้ไม่มีหัว
เนี่ยรากที่จะ
มันมาปลูกวันเดียวกันนะ
อายุเท่ากัน
ปลูกพร้อมกันเลยครับ
แตกต่างกันเลยเนาะ
ความแตกต่างเห็นชัดเนาะ
เห็นชัดเลย
ความแตกต่างเห็นชัดเจน
อันนี้มีพยานยืนยันหลายคนว่าใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง ของเขามันดีจริงใช่ไหมคะลุงเธอไป
<laughs>
ยืนยันมีพยานยืนยันหลายคน
อ้าวนี่เจอหัวแล้ว
มาเยี่ยมเยียน เกษตรกร อ่าตอนนี้เจอเจอแล้วครับเจอหัวแล้วครับ
เจอหัวแล้ว
เทียบเทียบกับเมื่อกี้เป็นไง
เปรียบเทียบอาเรามาเปรียบเทียบกันดู
โอ้โหผิดกันรีบรับเลย
หัวเล็กกับเมื่อกี้
ผิดกันรีบรับเลย เมื่อกี้ตัวหัวเท่าแขน
ปลูกวันเดียวกัน
ปลูกวันเดียวกันโอ้
แล้วแล้วดูใบครับดูใบ ใบก็เหมือนกันครับความเข้มสีเขียว
ตัวนี้ใช้สารเคมีแล้วนะใช้ปุ๋ยเคมีแล้ว
อ๋ออันนี้ใช้
ใช้แล้วนี่ใช้เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งใช้ไปอาทิตย์เดียวนะครับ ใช้ไปเรียบร้อยใช้ปุ๋ยหว่านเรียบร้อยแต่ยังไม่ขึ้นเลย
อ๋อใช้ปุ๋ยบานปุ๋ยเม็ด
ครับตอนนั้นยังไม่ได้หว่านนะครับไม่ได้หว่านปุ๋ยเลย
อืม อ๋อแปลงนั้นไม่ได้หว่านเลย
ครับ
อาดีตัวเดียว
ครับไม่ได้หว่านปุ๋ยเลย
ครับครับ
ดินก็ผิดกันแล้ว
ดินสภาพดินเนาะ
คือ อาร์ ดี เนี่ยมันจะไปช่วยให้ให้ดินเนี่ยร่วนซุย
ครับ
อากาศอากาศมันจะถ่ายเทได้
มันแปลงนี้หว่านปุ๋ยแล้วสองครั้ง
อืม
ของผมแค่รองพื้นครั้งเดียว
อืม
จบเลยไม่ได้ใช้อะไรอีกนอกจาก
อืม
ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ
อืม อืมอันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูว่าใช้กับไม่ใช้
เปรียบเทียบ
อาร์ ดี เนาะ
เปรียบเทียบให้ดูและเป็นการยืนยัน
ครับผม
อ่า
จากเกษตรกรนะครับว่า อาดีสองห้าห้าหนึ่งใช้แล้วได้ผลดีจริง
อืม
อ่า
เผื่อชาวอำเภอแคนดง
อืม
จังหวัดบุรีรัมย์เผื่อถ้าเกิดว่าสนใจหรือว่ามาชมสวนของพี่พี่อะไรนะคะ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดิ์ยินดีไหมคะพี่
ยินดีครับยินดี
ยินดีเนาะบอกบอกเบอร์โทรสักนิดนึงเผื่อมีใครชาว
เดี๋ยวเรื่องเบอร์โทรครับผมบ่เคย
ไม่มีเบอร์โทรอ่าบอกเบอร์โทร
มีครับแต่ผมบ่ฮู้เบอร์เจ้าของ
บอก บอกเบอร์โทรหนูนะคะติ๊กค่ะเบอร์ศูนย์แปดเก้านะคะแปดสองหกหนึ่งสองหนึ่งเก้าค่ะ
เพราะว่าผมบ่เคยโทรหาเจ้าของครับ
เผื่อสนใจโปรตีนอะมิโนหรือว่าชาวเกษตรกรสนใจยังไงเนาะติดต่อคุยกันได้ อาร์ ดี ค่ะเผื่อสนใจ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะคะ
ที่เบอร์ครับ
ที่เบอร์ศูนย์แปดเก้า แปดสองหก หนึ่งสองหนึ่งเก้าติ๊กค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณปอแป้งอ่ะ
อ่าหรือจะสนใจติดต่อมาที่ผมก็ได้ครับ ศูนย์แปดห้า สี่แปดสอง สามสามศูนย์ห้า
อ่า
ธีรพงษ์ยิ้มมีครับ ทีมงาน
ค่ะ
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งยินดีให้บริการครับ
อ่า
วันนี้ก็ขอบคุณ
อ่า
คุณคุณคุณสวัสดิ์นะครับ
ขอบคุณคุณพี่สวัสดิ์
พี่สวัสดิ์ค่ะที่มาชมสวนและยืนยันใช้
ครับ
อาร์ ดี
เปรียบเทียบกันแล้วว่า
สองห้าห้าหนึ่งเปรียบเทียบ
ของเขาเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวทีมงานสองห้าห้าหนึ่ง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
เย
เยี่ยม
เยี่ยม
้
อ่าโอเคเยี่ยมมาก
เอ๊ะเอาเอาให้เอ๊ะให้แดงจะบอกเบอร์หน่อยดิ
เอาดิ
ไอ้ติ๊กเกิน
เบอร์เจ้าเพิ่นบอกโทรศัพท์
ติ๊ก
ถามอีกดอก
ติ๊กเกินแบบเมื่อกี้
แต่อยากมา
สนใจเยี่ยมชม
เขามา
ติดต่อติดต่อมาติดต่อมาเบอร์นี่มาอยากมาสวนอืม
สวน
ก็บอกบอกมองมองนี่อยุ่ไซนะน้องเดี๋ยวหน่อจะถาม
อืม
ถ้า
คืนนี้เลย
อ่าเผื่อชาวเกษตรกรสนใจมาชมสวน
เออเออ
แตงโม มันสำปะหลัง สนใจติดต่อได้เบอร์ที่เบอร์อะไรนะคะ
ศูนย์แปดห้า แปดสามศูนย์ เก้าห้าสามเจ็ดค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
สวัสดิ์รัตน์กุบลค่ะ
สวัสดิ์ราชคูบอลบ้าน
ค่ะ บ้านน้อยหนองบึงหมู่ห้าค่ะ ตำบลหัวฝาย อำเภอสตึก อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะไปหอดสตึกไหมเว้ย